มหกรรมสินค้าชุมชน OTOP เพื่อพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อระหว่างวันตี้ 28 ถึง 31 มีนาคมเดือนที่ผ่านมา จังหวัดเจียงใหม่ได้มีการจัดงานมหกรรมสินค้าชุมชน OTOP เพื่อพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน ณ บริเวณข่วงประตู๋ต้าแพ ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากมาย ภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม และศิลปินดาราลูกหลานของจาวล้านนา สวยสดงดงามเป็นตี้ถูกอกถูกใจของชาวต่างชาติที่มาชม งานนี้ท่านสส.สุรพล เกียรติชัยการ สส.เจียงใหม่หลายสมัย แม่งานใหญ่ ได้รับความร่วมมือจากคุณคณพัฒน์ หอมเย็น ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และยังร่วมประมูลสร้อยคอทองคำเพื่อบริจาคให้กับการกุศลเป็นมูลค่า 3 ล้านบาท น่าชื่นชมแต๊ๆเจ้า
ก่อนที่จะให้ทางคุณธนพัฒน์หอมเย็นได้พูดถึงปุ๋ย ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เป็น จังหวัดที่ผลิตลำไย เป็นระดับหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนั้นเรายังมีสินค้าเกษตรอย่างเช่นหอมแดงกระเทียมนะครับ ซึ่งสินค้าเกษตรเหล่านี้จะมีผลดีนั้น ต้องอาศัยปุ๋ยของผู้ชนะสิทธินะครับเพราะฉะนั้นเชิญคุณธนพัฒน์ได้พูดพบปะกับพี่น้องประชาชนด้วยครับเชิญนะ
ครับผมใช่ครับ สหกรณ์ธกสสตที่ให้สนับสนุนโครงการเปลี่ยนระบบรายจ่ายเป็นรายรับให้กับทางบริษัททำโครงการ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานที่ให้เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยโดยผ่านสหกรณ์ของท่าน ที่ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย และครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาสนับสนุนในภาคเหนือนะครับ โดยที่ สนับสนุนOTOP ให้เข้าสู่อาเซียนนะครับผมครับ